กินข้าวเช้าแล้วๆ ไปไสบาดนี้ ก็ไปหาย่างห้างซั่นตั๊ว หยอกๆ ค่ะ เงินเบิดแล้ว เที่ยว 2-3 มื้อว่าหั่นน่ะ เฮาก็สิจัดแต่งแบ่งบายเก็บข้าวเก็บของเตรียมลงท่งลงท่า ไปไสวาติ ก็ไปหากินข้าวนาค่ะ ส่วนแม่ย่าฉันกับพ่อปู่ลาวก็เตรียมเสบียง เตรียมเครื่องตำบักฮอกตำบักหุ่ง เตรียมแหเตรียมหยังไว้ถ้าไปหว่านจั่งซี้นะ ส่วนฉันกับก้อนแก้วก้อนคำกับน้องหมิวก็สิเอารถใหญ่ออก ส่วนน้องจอยกับแฟนเพิ่น เพิ่นก็สิเอามอเตอร์ไซค์มานำก้น มาฮอดหญิงเอ้ย แม่มานอยากกินบักส้มค่ะ ก็มาจอดใต้ต้นบักม่วงเนาะ บักม่วงอันนี้มันสิเป็นบักม่วงพันธุ์ผสมเด้ พันธุ์ผสมแบบว่าอกล่องผสมกับบักม่วงน้อยแม่หญิง ส้มดีบักคัก นอกนั้นเหรอ บ่มีต้นใดส้ม ยิ่งต้นที่น้องหมิวย่างไปบิดเอานั่นนะ แก้วขมิ้นค่ะ แม่มานบ่ปลื้มเลย แม่มานว่ามันบ่ส้ม แต่ว่าคนอื่นกินแล้วว่าจั่งใดฮู้บ่ ส้มๆ พะนะ ฉันละว่าซื่อๆ อยู่ <laughs> จากนั้นเฮาก็สิขี่ซาเล้งมานาข้างๆ นาผู้ใดว่าติ ก็นาย่าสันค่ะ เพราะว่าพ่อปู่ฉันบอกว่ามีแหดางเดียว ก็สิไปยืมแหน้าดิวนำจั่งซี้นะ แล้วก็สิไปบอกให้ย่าสัน น้าดิว น้าเกด น้าแป้ง ให้ไปกินตำบักหุ่งตอนเที่ยงอยู่เถียงนาพวกฉัน มาฮอดเถียงนาย่าสันแม่นบ่หญิงเอ้ย หมาลาวน่ะเลี้ยงไว้เกือบ 10 โต แล่นไล่โฮพวกฉันว่าซั่น แต่ว่าหมาซุมนี้มันบ่กัดเด้ มันเห่าซื่อๆ อากาศฮ้อนๆ ขึ้นมาเทิงเถียงนาย่าสันเย็นซวยๆ เลยนี่ค่ะ พวกฉันตื่นตาตื่นใจบักคัก นาลาวน่ะหญิงมีฮังมิ่มตั้งห้าหกฮังพุ้นเด้ ลาวบอกว่าลาวตัดต้อนรับพวกฉันโดยเฉพาะ อุ้ย ดีใจบักคัก ฉันอยากสิบอกว่าน้ำผึ้งบ่ได้หวานธรรมดาค่ะ แบบว่าหวานขึ้นตาเลยล่ะ มาฮอดก็มาพ้อพาข้าวเพิ่นพอดีเด้ เขาเจ้าก็พากันกินข้าวเช้า ข้าวเช้าที่กินประมาณเกือบ 10 โมงเลยหญิง <laughs> พวกฉันก็เลยบอกว่าฟ้าวกินฟ้าวย่อยเด้อ เพราะว่าตอนเที่ยงให้ไปกินข้าวอยู่เถียงนา ไปกินตำบักหุ่ง ไปกินปลาเผาจั่งซี้นะ ทุกคนก็เลยว่าโอเค โอเค และนี่ค่ะ ฮังมิ่มอยู่เทิงเถียงนาก็ตั้งว่าสี่ห้าฮังแล้วเด้หญิง น้าดิวลาวยังย่างไปตัดมาอีกอยู่นี่ ฮังที่น้องหมิวถือนี่ ว้าย ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก <laughs> พวกฉันนี่ก็พากันสะออนสะออนเด้ฮังมิ่มนะ จากนั้นก็พากันหอบหิ้วฮังมิ่มมาสองฮังค่ะ ก็เอามาเถียงนาเจ้าของ แม่ย่าฉันนางก็ทำการฮีดเอาแต่น้ำมัน และนี่ เธอเบิ่งป่าอ้อยป่านี่ก็สิอยู่ติดเถียงนาเด้หญิงเอ้ย ฝนบ่ตกจักเทื่อหลายแห้งเคอเลออยู่ แต่ว่าแต้มบุญพวกฉันยังหลายอยู่ พวกฉันขายขาดแล้วค่ะ <laughs> คันซั่นไทเฮือนเห็นสภาพแบบนี้คือสิพากันอ้าวโอวะ หลังจากนั้นก็พากันย่างมาที่คูสา ก็สิมาฮื้อแบบว่าพวกผักตบชวาออก เทิงผักตบชวา เทิงกิ่งหมอกกิ่งไม้พ่อปู่ฉันสักไว้น่ะ และนี่ค่ะ ได้ปลาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ บ่แม่น เกือบบ่ก้อนแก้วก้อนคำ <laughs> มื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่ได้ปลาสิบ่ขึ้นเลย แม่นแล้ว เพิ่นก็เว้าได้แล้ว ปลาบ่อนหยาบๆ อยู่เนาะ สองพ่อลูกก็ร่วมแรงแข่งขันซอยกันคนละไม้คนละมือ ส่วนอายอดแฟนอาจอยเป็นหยังคือบ่มาซอยติ เอาจริงๆ หญิง นางบ่กินแนวพวกนี้ ให้นางซอยอย่างอื่นนางซอยได้อยู่ แต่ให้มาเฮ็ดแบบนี้นางบ่เฮ็ดจั่งซี้นะ ก็มีแต่นี่ค่ะ ผู้เมียเพิ่นน้องสาวก้อนแก้วก้อนคำ ว้าย เฮ็ดเอาอยู่ทวนๆ อยู่อีนางอันนี้ แต่น้อยๆ นะ แม่ย่าฉันบอกน้องจอยเนี่ยมันเฮ็ดเวียกซ่าอายเลยเด้ ส่วนน้าดิวที่แรกก็ว่าสิมาซอยลงซอยหานั่นล่ะ แต่ว่านางเจ็บท้อง น่าสิกินอาหารบ่เป็นเวลา หรือว่าอาหารเป็นพิษนี่ล่ะ หรือว่าเป๊กบักสองซาวหลายก็บ่จัก ก็มีพี่ FC หลายคนบอกให้ฉันสั่งเสื้อกัน UV ให้ญาติพี่น้องให้ครอบครัวใส่ มันบางมันเบา มันใส่ดีบักคัก แล้วก็ป้องกันแสง UV อย่างดีเลย เอาจริงๆ หญิง เรื่องสั่งเสื้อกัน UV อะมันบ่แม่นปัญหาดอก สั่งมาเทื่อละ 10 โตก็ได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไทเฮือนบ่ยอมใส่ให้นี่ติ ขนาดสิสั่งนั่นสั่งนี่มาให้เพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่ บ่ เสื้อแถมปุ๋ยนี่ละมาตรฐานที่สุดแล้ว โตแรกแหกหมานปลาตะเพียนค่ะ เฮาได้มาโตหนึ่ง ว้าย โตบักใหญ่ หลายคนอาจสิว่ามักกินเผาปลานิลแม่นบ่ ส่วนฉัน ฉันมักกินเผาปลาตะเพียนแหม ฉันว่าปลาตะเพียนเนื้อมันละเอียด เนื้อมันนุ่มกว่า แต่ว่าข้อเสียมันก็คือก้างมันหลาย เอา ใหญ่แล้วแหม ยามกินสิบ่รู้จักเอาก้างออกก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ <laughs> หญิงเอ้ย พอเต่าแหงมไปทีแรกเนาะ มีแต่ปลาตะเพียนอ้อยต้อยค่ะ แต่ว่าพ่อปู่ฉันลาวบอกว่ามันมีปลานิลอยู่เด้สาเฮาน่ะ แต่ปัญหาคือปลานิลมันสิมักมุดตมไง มันก็เลยสิเอายากแหน่จักหน่อย แต่ว่า ณ เวลานี้เฮาก็เลือกบ่ได้ดอก ได้หยังเฮาก็ต้องเอาไปก่อน เดี๋ยวข้าวเที่ยงเฮาบ่มีกิน โอ้ย อย่าว่าเถาะหญิง พวกฉันบ่กล้าวางน้ำบ่อหน้าเด้ พวกฉันย้านมันล้มเหลว ห่อแนวกินมาแต่เฮือนพร้อมค่ะ <laughs> ปลาที่งมได้ก็บ่ได้มีแค่ปลาตะเพียนเด้ มีปลาอีสบพร้อมค่ะ โตส่ำขาฉันนี่ เอฟซีก็สิว่าเนาะ ป๊าด ยายเจ้าคือเปรียบโตใหญ่แท้ บ่หญิง ขาฉันน้อย <laughs> แผนกงมขึ้นมาก็งม แผนกเอาสวิงซ้อนนี่ก็แม่นบักคัก ส่วนพุ้นค่ะ ผู้เสื้อสีน้ำเงินนั่งอยู่ฮ่มไม้พุ้นค่ะ แผนกนั่งกำกับ <laughs> เพิ่นบ่ได้นั่งกำกับธรรมดาเด้หญิง เพิ่นก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาดิว คือมีแต่พ่อมึงงมขึ้นมาได้แท้ บักแมนคืองมบ่ได้ส่ำพ่อมึงแน่พะนะ <laughs> และนี่ค่ะ ปลาตะเพียนอันใดโตน้อยเฮาก็สิเอาไปปล่อย อันใดโตใหญ่เฮาก็จั่งเอามาปิ้ง ยามปิ้งแล้วก้างมันจั่งใหญ่ มันจั่งกินบ่ยากจั่งซี้นะ สองคนพ่อลูกนะหญิง เพลิดเพลินกับการงมปลาบักคัก ฉันเห็นจั่งซี้ฉันก็อยากลงไปลุยนำอยู่เด้ คันบ่ติดว่าฉันท้อง <laughs> เอาละเบิ่งแน่เนาะ ปลามันหลายเนาะ สูเป็นตาม่วนบักคัก งมได้ก็จับดึกจับดึกเอาโลด ว้าย เป็นตามันบักคักเด้ วินาทีนี้นะหญิง ไทเฮือนพวกฉันม่วนม่วน ฮ้องโฮโปปีกันว่าซั่น และนี่ค่ะ ทุกคนตื่นตาตื่นใจบักคัก พ่อปู่งมได้ปลานิลใหญ่ ป๊าด ฉันอยากสิบอกว่าโตใหญ่บักคัก โตส่ำหน้าฉันพุ้นน่ะ จากนั้นไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็บ่ยอมแพ้คือกัน ได้มาอีกโตหนึ่ง แต่ว่าปล่อยลงน้ำแล้วค่ะ หลุดมือ <laughs> แต่ว่าโตที่หลุดมือหว่างหั้น พ่อเพิ่นก็กู้หน้าให้พร้อมค่ะ งมมันขึ้นมาได้คือเก่า แม่ย่าฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ โอ้ย แมนมันงมปลาบ่เป็นเนาะ จับปลาก็จับบ่เป็น จั่งใดสิสู้พ่อสู แมนว่าจั่งใดฮู้บ่ เฮ้ย ย่องแต่ผัวเจ้าของพะนะ <laughs> หญิง และวีรกรรมมื้อนี้ยังบ่ทันได้เบิดเด้ ความอุจุอาจาของครอบครัวฉัน ยอดแฟนน้องจอยแม่นบ่ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่คูสา หญิง คนอื่นก็พากันนั่งบ่เป็นหยัง แต่ว่าตอนยอดนั่งน่ะ เพิ่นนั่งทับงูสิง มันก็หมุนยุดยิดยุดยิด ยอดก็นึกว่าขาน้องจอย สักพักมันหมุนออกทางขา ดีตัวมันบ่เข้าในกางเกงเพิ่นน่ะ พากันฮ้องแตกตื่นว่าซั่น ส่วนฉันเหรอ ว้าย แม่ม่านเห็นแล้วติ คิดอยากบ่คัก คันว่าแม่นฉันบ่ท้องนะ ฉันสิจับหางแล่นไล่สะบัดเลยแหล้ว <laughs> และนี่ก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นสะออนน้องเพิ่นบ่คัก